ดูดวงชาวราศีพฤษภ เทวดาไม่ให้จน ถ้าไม่รวยจะไม่กลับ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา นะผมจัดหนักจัดเต็มต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวลึกลับทุกสิ่งทุกอย่าง อัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เยี่ยนเตียน โชคชะตาของท่านเทวดาส่งมอบถ้วยทองท่านได้รับโอกาสทองโอกาสดีๆจังหวะดีๆได้แล้วจงรับเอาไว้ การชิงไหวชิงพริบปัญหาต่างๆเข้ามายื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเป็นเรื่องปกติอย่าไปสนใจ ในโชคชะตาของท่านให้ออกเดินทางไปทางทิศตะวันออกท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง มีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาเพราะฉะนั้นดวงแบบนี้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง นะผมจะเอาสองอย่างเอาหลายอย่างมันจะผิดพลาดพลาดพลั้งมาได้ เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านค่อยๆปฏิบัติดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายปู่ฤาษีจะส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จ อัศวินส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตกตำแหน่ง2เหรียญท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีปีศาจหมู่มารนางมารร้ายเข้ามาขัดขวางก็เอาท่านไม่อยู่ เพราะว่าดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย จะมีโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีการชิงไหวชิงพริบ ครับผมมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันปีศาจโมมานางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเทวดาเขาไม่ยอมหรอกเขาจะปกปักคุ้มครองรักษา มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งม้าพยอง ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาก็เข้ามาสิครับผมพร้อมที่จะจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาตกตำแหน่ง The World เทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีก็คือสมบัติโลกมนุษย์นะผมท่านจะรับได้หรือรับไม่ได้นะผมจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดเขาเรียกว่าจังหวะดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมายท่านสู้ไหวหรือเปล่าเท่านั้นเอง บางคนสู้ไม่ไหวทำงานไม่ได้หลับไม่นอนจะร่ำรวยไปไหนเพราะฉะนั้นบางคนไม่เอาโอกาสนั้นไว้ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งมอบให้แก่ท่านแล้วท่านไม่เอาก็อดมันถึงเวลามันก็ไม่ได้แล้ว ด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆที่แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงรายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษถ้าท่านทนไหว ท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็กเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบนับทุกอย่างมันเป็นสัญญาณสัญลักษณ์จะนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จมาสู่ตัวท่าน การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มมีการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเอ็มเพส ครับผมเมื่อเทวดานำพาซึ่งบุญกุศลวาสนามาสู่ตัวท่าน ท่านจะตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้อ่านกู้เกิดความแช่มชื่น เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นครับโลกนี้มันโหดร้าย ครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปทางช่องได้ครับผม
ดวงชะตาของราศีพฤษภประจำเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีและน่าตื่นเต้นในหลายๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการงานและการเงิน ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและความสำเร็จ ด้านการงาน ในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในชีวิตการทำงาน 5. คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลัง และแรงบันดาลใจมากขึ้นในการทำงานหลังจากที่อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าหรือขาดแรงจูงใจมาสักระยะ 4. โอกาสใหม่ๆ คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถของตัวเองอาจจะเป็นโปรเจกต์พิเศษ หรือการได้รับมอบหมายงานสำคัญ ซึ่งจะช่วยให้คุณได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ 1. นอกจากนี้ยังมีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงกลางเดือน 3. ความท้าทายใหม่ แม้ว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ก็อาจมาพร้อมกับความท้าทาย และภาระงานที่เพิ่มขึ้น 5. คุณอาจต้องทำงานหนักขึ้น และรับผิดชอบมากขึ้น แต่สิ่งเหล่านี้จะเป็นโอกาสให้คุณได้พัฒนาตัวเอง และก้าวหน้าในอาชีพ การยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน ในเดือนนี้คุณจะได้รับการยอมรับและชื่นชม จากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชามากขึ้น 3. ความทุ่มเทและความสามารถของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น โอกาสในการเรียนรู้ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ คุณอาจมีโอกาสได้เข้าร่วมการอบรมสัมมนาหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณ 1. การเพิ่มพูนความรู้จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งงานของคุณในอนาคต ความสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว แม้ว่างานจะมีความก้าวหน้าแต่คุณต้องระวังไม่ให้กระทบกับชีวิตส่วนตัวมากเกินไป 5. พยายามจัดสรรเวลาให้สมดุลระหว่างงานและการพักผ่อน เพื่อรักษาสุขภาพกายและใจให้แข็งแรง ด้านการเงิน ในเดือนนี้ดวงการเงินของชาวราศีพฤษภมีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเป็นช่วงเวลาแห่งความมั่นคงและโอกาสทางการเงิน รายได้เพิ่มขึ้น คุณจะมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากหลายช่องทาง 1. อาจเป็นการปรับเงินเดือนโบนัส หรือรายได้พิเศษ จากงานเสริมทำให้สถานะทางการเงินของคุณดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โชคลาภ มีโอกาสสูงที่คุณจะได้รับโชคลาภในรูปแบบต่างๆ 5. อาจเป็นเงินก้อนที่ไม่คาดคิดรางวัลหรือของขวัญมีค่า ซึ่งจะช่วยเสริมสภาพคล่องทางการเงินของคุณ การจัดการหนี้สิน หากคุณมีภาระหนี้สินที่ค้างมาจากปีก่อนเดือนนี้เป็นโอกาสดีที่คุณจะสามารถจัดการและชำระหนี้ได้ 5. การปลดภาระหนี้สิน จะช่วยให้คุณรู้สึกโล่งใจ และมีอิสระทางการเงินมากขึ้น โอกาสในการลงทุน ด้วยสถานการณ์เงินที่ดีขึ้น คุณอาจพิจารณาโอกาสในการลงทุนใหม่ๆ 3. แต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจเพื่อลดความเสี่ยงจากการขาดทุน การบริหารจัดการการเงิน แม้ว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่คุณควรระมัดระวังในการใช้จ่าย 5. วางแผนการเงินอย่างรอบคอบจัดสรรเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับการออมและการลงทุนในอนาคต ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น พึงระวังว่าอาจมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตามมาด้วย 3. อาจเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน หรือการลงทุนในตัวเองเช่น การศึกษาเพิ่มเติม หรือการซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการทำงาน การระวังการถูกเอาเปรียบ ในช่วงนี้ควรระมัดระวังเรื่องการถูกเอาเปรียบทางการเงิน 7. อย่าไว้ใจคนง่ายเกินไปในเรื่องเงินทอง และตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดก่อนทำธุรกรรมทางการเงินใดๆ สรุป เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภ ทั้งในด้านการงานและการเงินคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานและมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามความสำเร็จเหล่านี้อาจมาพร้อมกับความท้าทาย และความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น คุณจำเป็นต้องรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวรวม ถึงบริหารจัดการการเงินอย่างรอบคอบ ใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และวางแผนสำหรับอนาคต การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเดือนนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับความสำเร็จในปีต่อๆไปจงเชื่อมั่นในตัวเอง และใช้พลังงานบวกที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อสร้างความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิตของคุณ ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและพัฒนาความสัมพันธ์ คุณและคู่รักจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น และเข้าใจกันลึกซึ้งยิ่งขึ้น 5. การสื่อสารระหว่างกันจะเป็นไปอย่างราบรื่น และเปิดเผยทำให้สามารถแลกเปลี่ยนความรู้สึกในใจได้อย่างตรงไปตรงมา อย่างไรก็ตามอาจมีความท้าทายบางประการที่ต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน อาจมีบุคคลที่สามเข้ามาสร้างปัญหาหรือทำให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างคุณและคู่รัก 8 ดังนั้นควรรักษาความไว้วางใจและการสื่อสารที่ดีระหว่างกันเอาไว้หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์หรือความหึงหวงมากจนเกินไป นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกันคุณอาจได้พูดคุยเรื่องการแต่งงาน หรือการสร้างครอบครัวหากคู่ของคุณต้องการมีบุตรช่วงนี้ก็ถือเป็นช่วงที่เหมาะสม 5. การให้เวลากับครอบครัวและคนรักจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักคุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดใจคนรอบข้างมากขึ้นและมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจ 1. การเข้าสังคม หรือการทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนฝูง จะเป็นโอกาสดีในการพบรักใหม่ อย่างไรก็ตามคุณควรระมัดระวังในการเลือกคบหาคนใหม่ เนื่องจากอาจมีโอกาสเจอคนที่มีคู่อยู่แล้ว เข้ามาให้ความสนใจ 6. ควรใช้วิจารณญาณในการพิจารณาความสัมพันธ์ใหม่อย่างรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าไปพัวพันกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน นอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่คุณอาจรู้สึกอยากมีคู่ครองมากขึ้น แต่ไม่ควรรีบร้อนจนเกินไปควรให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จัก และเข้าใจคนที่เข้ามาใหม่อย่างลึกซึ้งก่อนที่จะตัดสินใจผูกมัด 7. การใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์อย่างค่อยเป็นค่อยไปจะช่วยให้คุณได้พบกับความรักที่มั่นคง และยั่งยืนในอนาคต โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภ ในด้านความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่หากรู้จักจัดการกับสถานการณ์อย่างชาญฉลาดก็จะสามารถพบกับความสุข และความสำเร็จในความรักได้อย่างแน่นอน